ครับผมก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนด้วยครับ มื้อนี้ ก็ดึกแล้วเนาะเฮาก็สิมากินข้าวแลงกัน กับข้าวอะ ก็บ่มีอิหยัง หลายดอกครับก็เป็นแนวกินมาจากงานล่ะก็สิมาอุ่นเอา หลังจากที่ว่าเอาไปแช่ในตู้เย็นมันก็แข็งเนาะ มันก็บ่เป็นตาแซ่บปานใดก็สิกินก็กินได้แต่ว่าเฮาก็สิเอามาอุ่นแล้วก็สิมาปรุงใหม่ให้เบิดเลย บ่จำเป็นต้องใส่น้ำมันครับเพราะว่าน้ำมันมันก็อยู่ในถุงผัดกะเพรานี่แหละเนาะเฮาก็ใส่ไปเลย ปั๊บ นี่ครับเฮาสิเห็นเป็นไข่สีขาวนี่ ก็สิเป็นซุ้ม น้ำมันนะครับที่ว่ามันแข็งตัวแล้ว เฮาก็เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็คนๆๆให้มันกระจายกันนะครับ รสชาติที่ถูกปากนะครับเฮาก็ทำการปรุงเพิ่มครับผมก็สิใส่ซอสหอย จักหน่อย ใส่จักหน่อยอย่าใส่หลายเลยครับใส่หลายผมล้นหมดเด้อ <laughs> แล้วก็พริกไทยครับ ที่ต้องการแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันครับ โอ้ บัดที่แท้เบิ่งไปมาแล้วมันบ่แม่นผัดกะเพราอะไรมันเป็นผัดหมูใส่ผัก ใส่หยังอย่างละเอิ้นบ่ถือคือกันแล้วเนาะครับ อ่าขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิหยอดน้ำลงไปจักหน่อย กันอีกเทื่อนึงครับก่อนที่เราสิปิดแก๊ส ครับขั้นตอนสุดท้ายก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับต่อไปเราก็สิมา คิว ซี เบิ่งว่าแซ่บปานใด ซิมเบิ่งครับ เอ้ซิมแต่น้ำมันก็พอ <laughs> อืม สุดยอดแจ๋วอยู่ครับ นี่ตักหมูขึ้นมาจักหน่อย อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้แน่ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ